อัปเดตงานก่อสร้างบ้านพักอาศัยชั้นเดียวขนาด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ ที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของงานประกอบโครงหลังคาครับ ส่วนของเหล็กหลังคาที่ใช้ตามแบบก็คือ ส่วนของคานอเสครับเป็นเหล็กตัว C ขนาด 5 นิ้ว หรือตัว C 125คูณ50 ความหนา 2.3 มิล ประกบคู่ครับ ส่วนของ หลังคาก็จันทันก็จะเป็นขนาด C 100 หรือ C 4 นิ้ว ส่วนของงานก่ออิฐผนัง บริเวณนี้ก็เป็นห้องนอนแรกครับ ห้องนอนที่ 1 ห้องนอนด้านหน้า ขนาดของห้องนอนแต่ละห้องก็คือ3คูณ5เมตรครับ พื้นที่ 15 ตารางเมตร ซึ่งมี 3 ห้องนอนครับ ส่วนของห้องน้ำก็จะใช้อิฐแดงก่อครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มก่อ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และจะนำเสนอผลงานในขั้นตอนต่อไปครับ